สวัสดีค่ะพบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องทำไมต้องหาต้นลิ้นมังกรมาปลูกในบ้านหรือในห้องนอน ข้อมูลจากเว็บไซต์ประโยชน์ .com นะคะ ลิ้นมังกรก็เป็นไม้ล้มลุกมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ ลักษณะหัวก็จะเป็นไหลเลื้อยและแทงขึ้นเป็นกอเหนือดิน ก็จะทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศที่ร้อนได้ดีเลยนะคะ ใบก็จะเป็นใบเดี่ยว ลักษณะใบเป็นรูปใบหอก ปลายใบเรียวแหลมนะคะ ดอกก็จะออกดอกเป็นช่อโดยหนึ่งช่อก็มีดอกจำนวนมาก ก็จะมีสีขาวหรือเขียวอ่อนนะคะ ผลก็จะมีลักษณะกลมโตเท่าเมล็ดข้าวโพดเลยนะคะ เมื่อผลสุกก็จะเป็นสีแดง ลิ้นมังกรก็จะขึ้นตามป่าบนเขาทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ และจะขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอและตัดชำใบ ทำไมต้องหาต้นลิ้นมังกรมาปลูกในบ้านหรือในห้องนอนก็เพราะว่า ลิ้นมังกรเป็นไม้ฟอกอากาศที่องค์การนาซาได้นำมาทดลองวิจัย ซึ่งก็ได้ผลวิจัยออกมาว่าต้นลิ้นมังกรก็จะมีลักษณะพิเศษกว่าพันไม้ชนิดอื่น ก็คือจะคายก๊าซออกซิเจนในเวลากลางคืน ส่วนในเวลากลางวันก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทนนะคะ ก็ทำให้สามารถปลูกต้นลิ้นมังกรในบ้านได้โดยไม่มีอันตรายต่อคนในบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะที่จะปลูกไว้ในห้องนอนด้วยนะคะ ประโยชน์ทางยาของลิ้นมังกรก็คือ ใบก็จะมีรสเย็น เป็นยาถอนพิษอักเสบ ปอดบวม แก้พิษตะขาบ แมงป่อง ก็โดยการนำมาโขกแล้วก็พอกบาดแผลนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นว่านที่มีสรรพคุณในการถอนพิษได้ดีเลยนะคะ วิธีทำและปริมาณที่ใช้นะคะ การถอนพิษต่างๆ ให้ใช้ใบสดของว่านประมาณ 50-70 กรัมนะคะ แล้วก็มาหั่นโขกให้ละเอียดเลยนะคะ ผสมกับเหล้าโลงพอประมาณ แล้วก็พอกบาดแผลหรือบริเวณที่โดนพิษนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ในห้องนอนบ้างหรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ